การติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยตั้งแต่ ยี่สิบห้า นะครับยาวไปต้นมาเลยยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ยังพุ่งสูงขึ้นนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน หนึ่งหมื่นห้าพัน หนึ่งหมื่นสี่พัน ลากยาวมาช่วงนี้ที่เรียกว่านิวไฮอย่างต่อเนื่องการเสียชีวิตของคนนั้นเกิดขึ้นมากเลยทีเดียวฮะ ถึงขั้นที่ว่าเมรุเผาศพถึงขั้นระเบิด นะครับ สัปเหร่อ พระในวัดติดโควิด สิบเก้า นะครับถึงขั้นเสียชีวิตบางวัดต้องปิดไปนะครับปัญหาต่างๆที่ทำตอนนี้รัฐบาลก็พยายามที่จะแก้ไขปัญหาในหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นโครงการพาคนกลับบ้าน นะครับลดค่าเทอม นะครับค่าเรียนต่างๆไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยสำหรับประเทศไทยแต่ในภาพรวมสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทั่วโลกกำลังหนัก สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจ วันนี้นะครับเป็นประเด็นร้อนๆเกี่ยวกับเรื่องราวของ <coughs> การต่างประเทศทั้งสถานการณ์ โควิด สิบเก้า นะครับแล้วก็สถานการณ์เรื่องของภัยธรรมชาตินะครับและสถานการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นทั่วโลก ศพโควิด สิบเก้า ในแดนอินโดนีเซียปรากฏว่าพุ่งสูงขึ้นถึงวันละ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ราย ต่อเนื่องเป็นเวลา สิบ วันแล้วนะครับยังดีมีอาสาสมัครช่วยสัปเหร่อนั้นต้องช่วยกันขุดหลุมศพเพื่อทำการฝัง นะครับ พิธีฝังศพคุณยายติดโควิด สิบเก้า จัดขึ้นอย่างเรียบง่ายมีลูกสาวและหลาน นะครับยายร้องไห้เสียงดัง จะขาดนะครับสุสานแห่งนี้ซึ่งเป็นสุสานของฝังร่างสุดท้ายของคุณยายคือสุสานมูยาฮัสจาในเมืองโบโกโดยจัดเป็นสุสานที่มีผู้ เสียชีวิตด้วยโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาด้วยโรควันละร้อยหลายร้อยรายทะยานขึ้นเป็นวันละมากกว่าครึ่งพันศพนะครับความต้องการที่จะใช้หลุมฝังศพในอินโดนีเซียกำลังพุ่งสูงขึ้นอย่างมหาศาลจากวิกฤตโควิด สิบเก้า นะครับและรอกใหม่ นะโดยหนาแน่นอย่างที่สุดบนเกาะชวาและเกาะบาหลีทำให้สัปเหร่อนะครับซึ่งทำงานหนักมากไม่สามารถขุดหลุมฝังศพได้ทันต้องการใช้งานเร่งด่วนแต่สถานการณ์ดีขึ้นบ้างเมื่ออาสาสมัครจากชุมชนทั้งญาติผู้เสียชีวิตทั้งสมาชิกอื่นๆของชุมชนเข้าไปช่วยกันขุด เตรียมไว้นะฮะที่ทำให้บริการนะฮะหลุมฝังศพนั้นมีเพียงพอ ในขณะที่รัสเซียก็อนุมัติทดลองวัคซีน สลับเอสตราเซเนกากับสปุตนิก รัสเซียไฟเขียวเดินหน้าทดลองนะครับตามคลินิกฉีดวัคซีนสลับยี่ห้อระหว่างเอสตราเซเนกากับมหาวิทยาลัยออกฟอร์ดของสหราชอาณาจักรกับสปุตนิกวีของรัสเซีย จากคณะ ผู้ควบคุมกฎ ระเบียบด้านยาของแดนหมีขาวหลังจากที่ก่อนหน้านี้คณะกรรมการด้านจริยธรรมของกระทรวงสาธารณสุขเคยสั่งระงับกระบวนการเห็นชอบ สำหรับการทดลองคลินิกในเดือนพฤษภาคมและร้องขอข้อมูลเพิ่มเติม นะครับซึ่งตอนนี้ก็มาเรียนแบบไทยใช้การสลับแต่อยู่ระหว่างการขั้นตอนการทดลอง ในขณะที่จีนก็ฉีดวัคซีนนะครับซิโนแวคเข็มที่สามหลังผ่านไปหกเดือนช่วยกระตุ้น ภูมิคุ้มกันนั้นให้สูงขึ้น นะครับ ผลจากการศึกษาของห้องปฏิบัติการจีนนะครับแอนติบอดีที่ได้มาจากการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า นะครับของยี่ห้อซิโนแวคจะลดต่ำลงกว่าเกณฑ์มาตรฐานนะครับหลังจากผ่านการฉีดเข็มที่สองไปแล้วหกเดือน กว่าการกระตุ้นเข็มที่สามจะช่วย ยกระดับภูมิคุ้มกันต่อโควิด สิบเก้า ได้เพิ่มสูงขึ้น ขณะนักวิจัยจีนได้ตีพิมพ์ผลการศึกษาที่ยังไม่ผ่านกระบวนการนะครับโดยอ้างอิง จากตัวอย่างเลือดของผู้ใหญ่ที่มีสุขภาพดีระหว่างอายุ สิบห้าถึงห้าสิบเก้า ปีพบว่ากลุ่มตัวอย่างวัคซีนโควิด สิบเก้า ของบริษัทซิโนแวคไบโอเอ็นเทคครบสองโดสห่างกันสองและสี่สัปดาห์มีเพียง สิบหกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ และ สามสิบห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่ยังมีภูมิคุ้มกันโควิด สิบเก้า อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานหลังจากผ่านไปเป็นเวลาหกเดือน นะครับในขณะที่สหรัฐอเมริกายุติการสู้รบกับอิรักช่วงสั้นๆราว สิบแปด ปีหลังยกพลบุกโค่นซัดดัมฮุสเซนนะครับประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐอเมริกา และนายกรัฐมนตรีมุสตาฟาอันคามีดีนะครับแห่งอิรักนะครับบรรลุข้อตกลงอย่างเป็นทางการสำหรับการ หยุดยิงภารกิจสู้รบของอเมริกันในอิรักช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด หรือกว่า สิบแปด ปีหลังจากทหารสหรัฐนะครับถูกส่งเข้าไปประจำการในประเทศนี้ เมื่อประกอบกับกำหนดการถอนตัวนะฮะของทหารสหรัฐอเมริกาชุดสุดท้ายออกจากอัฟกานิสถานในช่วงสิ้นเดือนสิงหาคมประธานาธิบดีจากพรรคเดโมแครตกำลังปิดฉากการสู้รบของสหรัฐในช่วงสองสงครามที่เริ่มต้นโดยจอร์จ ดับเบิลยู บุชนะฮะประธานาธิบดีในขณะนั้นนะครับประธานาธิบดีโจไบเดนและคาดิมีพบปะกันในห้องรูปไข่ในทำเนียบขาวในการพบปะพูดคุยกันแบบเจอหน้าเป็นครั้งแรกระหว่าง สองคนนะฮะส่วนหนึ่งของ ยุทธศาสตร์การทูตระหว่างสหรัฐอเมริกาแล้วก็อิรักซึ่งตอนนี้สหรัฐอเมริกาพ่ายแพ้สงครามในตะวันออกกลางมุ่งหน้าเข้าสู่สงครามไวรัสอย่างเต็มรูปแบบ ในขณะที่การเจรจานะครับ ระดับสูงจีนสหรัฐอเมริกาตอกย้ำถึงความแตกต่างไม่มีนัดหมายนะครับซัมมิตสีจิ้นผิงกับโจไบเดนนะครับการเจรจาหารือกันแบบเจอหน้ากันระหว่างการทูตระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีนตั้งแต่ ยี่สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมาเป็นการตอกย้ำให้เห็นถึงความผิดแผกแตกต่างระหว่างทั้งสองฝ่ายอย่างชัดเจนถึงแม้น้ำเสียงคราวนี้จะดูเหมือนลดระดับการทะเลาะโต้แย้งลงมาจากการหารือครั้งสุดท้ายที่อาเลสกานะครับฝ่ายจีนเสนอข้อเรียกร้อง ทุกร้องทุกอย่างยาวเหยียดนะครับกล่าวหาสหรัฐอเมริกากำลังพยายามที่จะปิดล้อมและบีบคั้นทำลายการพัฒนาของจีนขณะที่อเมริกันได้หยิบยกความห่วงใยของตนในเรื่องของสิทธิมนุษยชนและปัญหาอื่นๆรวมทั้งเร่งเร้าให้ทั้งสองชาติร่วมมือกันในเรื่องต่างๆอย่างเช่นการเปลี่ยนแปลงภูมิภาคอิหร่านและเกาหลีเหนือซึ่งสหรัฐอเมริกาใช้หลักการทูตในการรุกจีน นะครับในขณะที่เกาหลีเหนือเกาหลีใต้กลับมาเปิดสายด่วนคุยกันครั้งแรกในรอบหนึ่งปี เกาหลีเหนือและเกาหลีใต้กลับมาเชื่อมสายด่วน นะครับระหว่างรัฐบาลอีกครั้งหลังจากเปียงยางเป็นฝ่ายตัดสายสื่อสารไป เมื่อหนึ่งปีก่อน นะครับเลขานุการฝ่ายสื่อสารของประธานาธิบดีมุนแจอึนแห่งเกาหลีใต้ได้มีการแถลงว่าประธานาธิบดีมุนแจอึนและคิมจองอึน ได้แลกเปลี่ยนจดหมายกันหลายฉบับในช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมา จนทำให้สู่ข้อตกลงฟื้นฟูสายด่วนระหว่างรัฐบาลทั้งสองชาติหลังจากเกิดความขัดแย้งมายาวนานเหตุการณ์ช็อกเกิดขึ้นในอินเดีย ปรากฏว่าครอบครัวทำร้าย นะครับลูกสาวจนกระทั่งเสียชีวิตนะครับเหตุสวมกางเกงยีน เนนาเนหานะครับ ปาสวานเด็กสาววัย สิบเจ็ด ปีถูกสมาชิกในครอบครัวนะครับพยายามทุบทำร้ายจนเสียชีวิตในรัฐอุตตรประเทศ ทางภาคเหนือของอินเดียเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเพียงเพราะเขาไม่ชอบที่เธอสวมใส่กางเกงยีน นะครับ คดีสุดช็อกที่กระตุ้นการถกเถียงกันเกี่ยวกับความไม่ปลอดภัยของผู้หญิงและสตรีของอินเดียแม้ภายในบ้านพักของพวกเธอเอง นะครับแม่ของผู้ผู้เสียชีวิตนะครับเปิดเผยกับ บี บี ซี นะครับ เอ็น ดี ว่าเด็กหญิง ถูกคุณปู่และญาติสามีคนอื่นใช้ไม้ทุบตีอย่างรุนแรงหลังเกิดปากเสียงกันกับการแต่งตัวของเธอที่บ้านพักในครอบครัวในหมู่บ้านแห่งหนึ่งในเขต ดีโอเรียรัฐอุตตรประเทศ นะครับการโต้เถียงลุกลามบานปลายกลายเป็นความรุนแรงนะครับ เธอเล่าว่าหลังจากลูกสาวถูกทุบตีจนหมดสติญาติสามีคนหนึ่งนะครับโทรศัพท์เรียกตุ๊กๆอ้างว่าพาตัวไปส่งโรงพยาบาลเขาไม่ยอมให้ฉันไปด้วยดังนั้นขอให้ญาติของฉันไปยังโรงพยาบาลเขตช่วยหาลูกสาวแต่หาตัวไม่เจอเช้าต่อมาพบว่าผู้หญิงคนนี้แขวน ผู้หญิงคนหนึ่งแขวนคอตายบนสะพานนะครับ เหนือแม่น้ำคันธกี ไหลผ่านทั่วภูมิภาคและพอรุดไปตรวจสอบพบว่าเป็นร่างไร้วิญญาณของลูกสาวนะครับตำรวจแจ้งความ คดีฆาตกรรมและทำลายหลักฐานต่อ ผู้ต้องสงสัยนะฮะซึ่งทั้งหมดมีทั้งหมดสิบรายในนั้นก็คือรวมถึงปู่ย่าลุงป้าอาอาของ เนหาและลูกพี่ลูกน้องรวมถึงคนขับตุกๆด้วย นะครับ เจ้าที่ระดับสูงก็สอบปากคำผู้ต้องสงสัยสี่คนนะฮะและก็ถูกจับกลุ่มตัวแล้วนะครับ หลังจากถูกสอบปากคำตำรวจกำลังหาล่าผู้กล่าวหาคนอื่นๆที่เหลือ ผลการศึกษา นะครับที่ เผยแพร่เมื่อสามปีก่อนพบว่าการละเลยทอดทิ้งอคติทางเพศเป็นเหตุให้เด็กหญิงนะครับที่อายุต่ำกว่าห้าปีในอินเดียเสียชีวิตราวประมาณ สองแสนสี่หมื่น คนนะซึ่งเป็นวัฒนธรรมของอินเดียที่เคร่งในเรื่องของศาสนา ในขณะที่นิวยอร์กแล้วก็แคลิฟอร์เนียนะครับออกคำสั่งบังคับพนักงานต้องฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า พวกผู้นำทางการเมืองในแคลิฟอร์เนียแล้วก็นิวยอร์ก นะครับออกคำสั่งให้พนักงานรัฐเข้าฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า หรือไม่ก็ต้องเข้าทำการตรวจเชื้อเป็นประจำความเคลื่อนไหวเพิ่มแรงกดดันไปยังคนที่ยังลังเลในการฉีด ให้ความพยายามสกัดผู้ติดเชื้อนะครับที่กำลังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอันมีต้นเหตุมาจากการกลายพันธุ์สายพันธุ์เดลต้า ในขณะที่ ทุ่มสุดตัวฮะเจฟเมซอนเสนอเงิน สองพัน ล้านนะครับแลกสัญญานาซาให้ Blue Origin Blue Origin นะครับ ผลิตยานอวกาศลงจอดบนดวงจันทร์ นะครับมหาเศรษฐีที่ร่ำรวยที่จุดเจฟเซมอสนะครับยื่นข้อเสนอ สองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับเพื่อครอบคลุมค่าใช้จ่ายต่างๆหาก องค์การบริหารการบินนะครับอวกาศของสหรัฐอเมริกาหรือนาซายอมมอบให้บริษัท อของเขานะครับเข้าทำหน้าที่ผลิตยานส่งมนุษย์ไปจอดบนดวงจันทร์นะข้อเสนอนี้เป็นการตัดสินใจ เลือกบริษัท SpaceX นะครับของอีลอน มัสก์ที่รับหน้าที่สร้างยานอวกาศเพื่อพามนุษย์ กลับไปเทียบดวงจันทร์อีกครั้งภายใต้โครงการ Artemis นะครับโดยมีการทำ สัญญามูลค่า สองพัน เก้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐเพื่อพัฒนายานอวกาศ Starship นะครับสำหรับการลงจอดบนดวงจันทร์ พายุทะเลทรายก็ปรากฏว่ากระหน่ำทำรถเสียหาย ยี่สิบ คันรวดในรัฐยูทาห์มีคนเสียชีวิต แปด ราย เจ็บอื้อเลยทีเดียว เกิดอุบัติเหตุรถยนต์ชนกัน ยี่สิบ คันรวดนะครับบนทางหลวงในรัฐยูทาห์ของสหรัฐอเมริกา ตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย แปด คน ยอดเจ็บสาหัสจำนวนมากหลังจากเกิดพายุทะเลทรายนะครับซัดกระหน่ำจนบดบังทัศนวิสัยของผู้ขับขี่ อุบัติเหตุเกิดขึ้นบนถนนหลวงนะครับ ไอ สิบห้า ในเขตคานอชนะครับ มีผู้เสียชีวิตเป็นผู้ใหญ่ สี่ คนเด็กอายุต่ำกว่า สิบห้า ปีอีก สี่ คนผู้ได้รับบาดเจ็บ สิบ รายถูกนำส่งโรงพยาบาลใกล้เคียงและมีอย่างน้อย สาม คนอาการสาหัสนะครับแล้วก็อีกเหตุการณ์หนึ่งเกิดการแตกตื่นเกิดขึ้น นะครับฝนดาวตกดวงใหญ่ส่องสว่างในรัฐนอร์เวย์เปลี่ยนกลางคืนกลายเป็นกลางวัน นะครับดาวตกขนาดใหญ่นะครับผิดปกติ หนึ่ง ส่องแสงสว่างนะครับ เปลี่ยนท้องฟ้ามืดมิดบริเวณทางใต้ของแถบสแกนดิเนเวียนะครับกลายเป็นตอนกลางวันในช่วงเช้าในวันอาทิตย์นะเช้ามืดในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า ตุลากรกฎาคม ก่อนเศษของมันบางส่วนจะดิ่งสู่โลกใกล้กรุง ออสโลนะครับเมืองหลวงของนอร์เวย์ นะครับดาวส่องสว่างอยู่ในระยะสั้นๆนะครับมิชโคเจนเปิดเผยว่าประชาชนบางส่วนอยู่ใกล้พื้นที่เส้นทางของดาวตก นะครับรายงานว่าสัมผัสได้ถึงคลื่นกระแทกบนประตูบ้านนะครับหน้าต่างเด้งออกมามีลมพัดแต่ไม่มีรายงานความเสียหายที่เกิดขึ้น นะครับ ขณะเดียวกันสมาชิกเครือข่ายฝนดาวตกนอร์เวย์ได้ให้สัมภาษณ์กับรอยเตอร์ว่าสิ่งที่พวกเราเห็นในคืนนี้คือหินก้อนใหญ่ ที่เหมือนว่าจะมาจากสะเก็ดดาวระหว่าง ดาวอังคารกับดาวพฤหัสซึ่งเป็นสายพานดาวเคราะห์น้อยของโลกจังหวะที่มันพุ่งลงมาก็มีเสียงดังสนั่นสร้างความแตกตื่นยิ่งนะครับถึงพวกเรา นะครับแต่อาจจะมีคนกลัวด้วยนี่จะทำให้การเก็บอุกกาบาตกู้อุกกาบาตนี้เป็นสิ่งที่มีค่าทางวิทยาศาสตร์ ในเชิงงานวิเคราะห์เราคงเห็นว่าสถานการณ์โดยรวมขณะนี้เรื่องของสงครามสหรัฐอเมริกามีการถอนตัวออกจากตะวันออกกลางไม่ว่าจะเป็นอัฟกานิสถานและก็อิรักข้อตกลงกับทางอิรักนะครับเกิดขึ้นอย่างเป็นทางการนะครับกลุ่มอัลกออิดะกำลังมีอิทธิพลอย่างมากและกำลังรุกบุกตีเข้ายึดอัฟกานิสถานให้จงได้ นะครับในเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า หลังจากที่เปาซีแพทย์ใหญ่ของสหรัฐอเมริกาได้มีการออกมาเคลื่อนไหวยืนยันว่าสหรัฐอเมริกาเดินมาผิดทาง ตอนนี้นะครับมาตรการการสวมหน้ากากเริ่มใช้ในหลายมลรัฐนะครับในขณะเดียวกันหลายบริษัทก็วางข้อกำหนดว่าใคร ไม่ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ก็จะไม่ให้ทำงาน โดยภาพรวมการเกิดอุกกาบาตที่เกิดขึ้นนะที่ตกเข้าสู่โลกคงเป็นประเด็นนะที่นอร์เวย์คงเป็นประเด็นทำให้เห็นว่าในเชิงสถิติกำลังจะเกิดภัยธรรมชาติเกิดขึ้น แล้วก็ไม่ใช่เกิดขึ้นเฉพาะในฝั่งของนอร์เวย์หรือฝั่งของยุโรปเท่านั้นผลกระทบจะเกิดขึ้นทั่วโลก ในเชิงงานสังเคราะห์หลังจากวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากและคนมีชื่อเสียงจะเกิดขึ้นในเชิงสถิตินั่นหมายความว่าโอกาสจะเกิดการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ตั้งแต่ ยี่สิบห้า โควิด ยี่สิบห้า กรกฎาคมนั้นจะหนักขึ้นเป็นไปได้สูงมากแต่ไปดูในเชิงสถิติ นะครับในเชิงสถิติการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยตั้งแต่ ยี่สิบห้า นะครับยาวไปต้นมาเลยยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ยังพุ่งสูงขึ้นนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน หนึ่งหมื่นห้าพัน หนึ่งหมื่นสี่พัน ลากยาวมาช่วงนี้ที่เรียกว่านิวไฮอย่างต่อเนื่องการเสียชีวิตของคนนั้นเกิดขึ้นมากเลยทีเดียวฮะ ถึงขั้นที่ว่าเมนเผาศพถึงขั้นระเบิด นะครับ สัปเหร่อ พระในวัดติดโควิด สิบเก้า นะครับถึงขั้นเสียชีวิตบางวัดต้องปิดไปนะครับปัญหาต่างๆที่ทำตอนนี้รัฐบาลก็พยายามที่จะแก้ไขปัญหาในหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นโครงการพาคนกลับบ้าน นะครับลดค่าเทอม นะครับค่าเรียนต่างๆไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยสำหรับประเทศไทย แต่ในภาพรวมสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทั่วโลกกำลังหนักนะครับและในประเทศไทยคงเป็นส่วนหนึ่งในเชิงสถิติ นะครับหลังจากที่เกิดเหตุการณ์วันที่ ยี่สิบห้า นะครับกรกฎาคมไปแล้วนะครับในเชิงสถิติยังมีอีกรอบหนึ่งผมย้ำทุกวันเลยนะครับวันที่ แปด สิงหาคม และวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเกิดภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากเหตุการณ์อุกกาบาตตกในนอร์เวย์คงเป็นสัญญาณทางหนึ่งในเชิงวิทยาศาสตร์ว่าเกิดสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นแน่นอนย่อมสิ่งที่ตามมาย่อมจะเป็นเรื่องของภัยธรรมชาตินะครับจะเป็นเรื่องของสถานการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะการแพร่ระบาดของไวรัสที่กำลังแพร่ระบาดโดยเฉพาะสายพันธุ์เดลต้าที่กำลังหนักเลยทีเดียวนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แผ่นดินแห่งนี้นั้นมีค่าล้น ด้วยเลือดของบรรพชน หลั่งล้นลดแผ่นดินไทย จึงควรระลึก สำนึกไว้ในหัวใจ บุญคุณแผ่นดินยิ่งใหญ่ ต้องกตัญญูกตเวที จะชนชั้นไหนก็ไม่สำคัญ คุณค่าของคนเท่ากัน หากเรานั้นเป็นคนดี เกิดบนกองทอง หรือเกิดบนกองธุลี ขอให้ทำความดี เป็นคนดีเพื่อแผ่นดินไทย เสียสละ ซื่อสัตย์และสุจริต สิ่งใดที่เป็นสิ่งผิด แม้เพียงนิดไม่คิดไกลไกล บ้านเมืองศักดิ์สิทธิ์ อย่าได้คิดบ่อนทำลาย ไม่หวั่นอิทธิพลใดๆ ชาติไทยเราต้องแหนหวง เหนื่อยยากแค่ไหนก็อย่าหน่ายหนี จงยึดถือความดีเหมือนมณีประดับสวง พื้นแผ่นดินไทย บุญคุณมากมายใหญ่หลวง ขอให้คนไทยทั้งปวง ทำดีตอบแทนแผ่นดิน เสียสละ ซื่อสัตย์และสุจริต สิ่งใดที่เป็นสิ่งผิด แม้เพียงนิดไม่คิดไกลไกล บ้านเมืองศักดิ์สิทธิ์ อย่าได้คิดบ่อนทำลาย ไม่หวั่นอิทธิพลใดๆ ชาติไทยเราต้องแหนหวง เหนื่อยยากแค่ไหนก็อย่าหน่ายหนี จงยึดถือความดีเหมือนมณี ประดับสวง พื้นแผ่นดินไทยบุญคุณมากมายใหญ่หลวง ขอให้คนไทยทั้งปวง ทำดีตอบแทนแผ่นดิน